สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่ที่สนามบินLAX นะครับ Los Angeles International Airport หลังจากกลับเมืองไทย มาดูซิว่าช่วง covid-19 อย่างนี้ pandemic แบบนี้ การเดินทางจะยุ่งยากลำบากขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวคนจะเดินผ่านมา ขอปิดปากก่อน อันนี้คือกระเป๋าที่จะหอบกลับบ้าน มี2ใบ นี่อีกใบหนึ่ง อันนี้มีเพื่อนมาส่ง เฮ้ย <laughs> เรามาดูตั้งแต่ขั้นตอนการเช็คกระเป๋า แล้วก็ขึ้นเครื่องและเอกสารต่างๆ ตั้งแต่ตอนนี้เลยครับ
อันดับแรกนะครับก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของสถานทูตไทยในอเมริกา ซึ่งมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 location ด้วยกัน วันนี้เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่เว็บไซต์ของสถานทูตไทยที่วอชิงตันดีซีนะครับ พอเข้าไปแล้วก็จะมีขั้นตอนให้ดูว่าการเดินทางในประเทศไทยในช่วงเวลาฉุกเฉินช่วง covid-19 แบบนี้ ก็จะมีลิงก์ให้เข้าไปดูเที่ยวบินตลอดทั้งเดือนเลย พร้อมกับราคา แล้วก็มีoption สำหรับใครที่ต้องการจะจองโรงแรม ถ้าต้องการจะ กักตัวแบบ alternative quarantine นะครับ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ด้านล่าง
Tom Bradley International Airport. There's automatic door. Oh my god, that's a lot of people.
ก่อนที่จะเข้าไปเช็คกระเป๋าอย่าลืมเช็คชื่อ แล้วก็รับเอกสารจากสถานทูตไทยนะครับ เข้ามาก็จะเห็นป้าย backdrop สถานทูตไทยตรงนี้เลย ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาคอยดูแลเป็นอย่างดี ถ้าเกิดว่ามีปัญหา
หลังจากที่เราเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ boarding pass มา แล้วก็เอกสารต่างๆของสายการบิน พอเราไปเช็คตรง สถาน ตรงนาตรงสถานทูตที่เขามาตั้งเต็นท์อยู่นะครับ เป็นสถานทูตไทย ในนครลอสแองเจลิสนะครับ ก็จะได้หน้ากากกับ ถุงมือพลาสติกนี้มา หนึ่งชุดนะครับ แล้วก็ <laughs> น่ารักมากๆนะครับที่ เขาให้ข้าวเหนียวไก่ทอดมาด้วย <laughs> กินระหว่างทาง อันนี้น่ารักจริงๆนะครับ เป็นการเตรียมพร้อมให้กับคนเดินทางอย่างดีเลย ตอนนี้ก็ผ่านด่าน security มาเรียบร้อยนะครับ ก็ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการเดินทาง ช่วง covid-19 ที่ใส่หน้ากากแบบนี้ ยาวนานที่สุดตั้งแต่เคยเดินทางมา
Good evening, ladies and gentlemen.
<laughs> ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง
Airlines is paging for the following customers:
ตอนนี้บรรยากาศข้างในก็ค่อนข้างจะเงียบเหงานะครับ
Anderson Jacob, Anderson Jacob,
หลายๆ อย่างร้านแล้วก็โต๊ะ
Party of 4, Manny family, party of 4, Manny family,
ต่างๆ เนี่ยก็ไม่มี ให้นั่งกันนะครับที่นี่
and customer Yap Nathan, Yap Nathan.
เพราะว่าเป็นช่วง pandemic แบบนี้
Please proceed to gate 159, gate 159 for documents.
โอเค ตอนนี้เราถึงที่สนามบินฮ่องกงนะครับ ประมาณ6โมงเช้า คือสนามบินฮ่องกงตอนนี้เงียบเหงามากดู Chanel Shop ตรงนี้นะ ยังเป็นกระเป๋าอยู่ครับกำลังมีการ under construction อยู่พอสมควร แล้วก็ ของต่างๆยังไม่เปิดขายนะครับ ก็จะมีร้านอาหาร ให้ได้เลือกซื้ออยู่ บ้างนะครับ แต่มันก็ไม่ค่อยเยอะ มีเวลาตรงนี้ที่จะให้ค่าเวลาประมาณ 4 ชั่วโมง จะถึงเมืองไทยแล้วนะครับ ก็ถามว่า 15 ชั่วโมงบนเครื่องเป็นยังไง โอเคนะ เพราะว่าทุกคนได้โฮโรทั้งทุกคนเลยนะครับ แต่ก็ได้นอนมาอย่างสบาย ก็เลยไม่รู้สึกเหนื่อยเท่าไหร่ทริปนี้ และในที่สุดเราก็มาถึงแล้วครับกับท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิที่กรุงเทพประเทศไทยของเรา จริงๆ ตอนแรกก็คาดหวังไว้ว่า จะใช้เวลานานมาก เพราะว่าทุกคนต้อง ทยอยกันออกได้ทีละคนเท่านั้น แต่พอเครื่องลงแล้วประตูเปิดแล้ว ทุกคนก็ทยอยกันออกตามปกติเหมือนทั่วไปเลย พอเดินมาสักพักหนึ่งนะครับ จะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่ใส่ชุดคุ้มกัน ใส่ชุดป้องกันเชื้อโรคเป็นอย่างดี แล้วก็จะมีเก้าอี้จัดไว้ให้เป็นระยะระยะห่างๆกัน จะเห็นได้ว่าจะมีการแบ่งฝั่งออกเป็นอย่างดีเลยสำหรับคนไทยที่ต้องการ กักตัวแบบ state quarantine ที่รัฐบาลจัดโรงแรมไว้ให้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งสำหรับชาวไทยหรือครอบครัว นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มีการจองโรงแรมสำหรับกักตัวไว้แบบ alternative quarantine หลังจากที่ผ่านด่าน Immigration มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนก็มารับกระเป๋า ของใครของมันตามปกติ หลังจากรับกระเป๋าแล้วก็ผ่านด่านศุลกากรแล้วครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งตั้งแถวรอ เพื่อจะมีการฉีดสเปรย์ฆ่าเชื้อกระเป๋าแต่ละคนก่อนที่จะขึ้นรถไปที่โรงแรม
เข้าสองแถวได้ You step on that, yeah.
ห้องสุดท้ายปะ ตอนนี้ถึงห้องเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ที่กลางเมืองเลย อันนี้คือห้องน้ำ ห้องน้ำก็ถือว่า ใช้ได้เลยหรูหรานะครับ ก็ เบสิก ธรรมดาไม่ต้องอะไรมากมายใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็บริเวณอันนี้ก็เป็น closet ก็ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีตู้เย็นให้ด้วย เขาก็จะมีจานให้ มีเหมือนจะสั่งอาหารได้ด้วยนะครับ ยังไม่ได้สแกนอะไรสักอย่างเดี๋ยวค่อยศึกษาอีกทีนึง แล้วก็เตียงก็เบสิก ใช้ได้ดูดีเลย มีทีวีให้ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นที่เก็บของ แต่ว่า สิ่งที่ตื่นเต้นมากที่สุดก็คือ มันเปิดหน้าต่างได้ Oh God, right in the middle of the city, you in the city นานานะครับ เดินจากตรงนี้ไป ที่BTS นานาในประมาณแค่ 3 นาทีเท่านั้นเอง จะได้เห็นวิวนี้ไปอีก 15 วันเต็มๆ